วันนี้จะแกงขี้เหล็กนะคะ แกงแบบใส่กะทิทางใต้ค่ะ เครื่องแกงของเราก็จะมีตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม พริกไทย แล้วก็กะปิค่ะ เดี๋ยวเราไปบดเครื่องแล้วเรามาแกงกันนะคะ นี่คือหน้าตาเครื่องแกงที่เราบดมานะคะ เมื่อกี้ลืมบอกขมิ้นไปนะคะ ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันค่ะ เราก็มาเริ่มแกงกันเลยนะคะ ใส่หางกะทิลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราบดไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ขี้เหล็กที่เราหั่นแล้วนะคะ ลงไป ก็รอให้เดือดนะคะ เครื่องแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาย่างลงไปค่ะ แล้วเราก็มาปรุงกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ก็ใส่ผงวิเศษลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็เราจะตามด้วยหัวกะทินะคะ รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้หัวกะทิของเราก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ชิมรสได้เลยนะคะ เพื่อนๆเติมรสตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วค่ะ แกงขี้เหล็ก แกงกะทิขี้เหล็กค่ะ ใส่ปลาย่างนะคะ